มาครับวันนี้เรามาตีบวกกันดีกว่าครับ แต่ก่อนจะตีบวกนะครับ มาฝากเพจกันนิดหนึ่งนะครับ เข้าไปกดไลค์กันได้นะครับ ติดตามข่าวสารเรื่อยๆนะครับ โดยเฉพาะตอนนี้ครับมีเกมใหม่เข้ามาแล้วนะครับ ไม่ใช่ตีบวกอย่างเดียวแล้วนะครับ มีเกมใหม่ขึ้นมาแล้วด้วยนะครับ อย่าลืมเข้าไปกดติดตามด้วยนะครับ แล้วก็ไปตีบวกกันเลยดีกว่านะครับ
มาครับวันนี้เรามาตีบวกกันดีฝ่านะครับ วันนี้ครับ ไหนๆก็ไหนๆครับ อย่าสับสนนะครับ เพจเรามีแอดมิน2คนนะครับ ส่วนอีกคนหนึ่งเขาก็ไม่รู้ยังไงนะครับ เขาก็ไม่ยอมอัพคลิปลง YouTube นะครับ แต่ไม่เป็นไรครับ ผมอัพคลิปลง YouTube คนเดียวได้นะครับ มาครับ บวก6ฟรานเชสโกตอตติครับ แต่ก่อนจะบวกนะครับ ไปฝากผลงานใหม่นิดหนึ่งครับ นี่ครับผลงานใหม่ครับ Minecraft ครับ นี่ครับหน้าตาเป็นอย่างนี้ครับ รับรองครับเร็วๆนี้ครับ ได้เจอกันแน่ครับ เราจะมาเล่นให้ดูนะครับ แต่ตอนนี้เรามาตีบวกก่อนครับ ก็มีหลายคนถามว่าเวสิบปรับยังไงครับ นี่ครับเว20นี่ครับ เข้าไปตรงตั้งค่านี่นะครับ เราจะเลือกเวลตรงนี้นะครับ เราเลือกไปที่เวล20แล้วก็เซฟเลยนะครับ แล้วก็ cancel ออกเลยครับ ก็จะเป็นเวล20ให้นะครับ มาครับยังไงดีกี่ทีดี กดแล้ว โบะโอ้โห ภาพนี้จำจนวันตายนะครับ <laughs> จำจนวันตาย โอเคนะครับ ก็ยังไงดี ก็ฝากไว้แค่นี้กันฝากไว้แค่นี้กันก็ได้นะครับ ฝากไว้แค่นี้ครับ ฝากไว้แค่นี้ไม่มีอะไรแล้วครับ สวัสดีครับ